อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกครั้งนะครับที่ช่องบังรอนบอนไซปลายด้ามขวานนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่งานเกษตรแฟร์ ที่อำเภอหาดใหญ่กันนะครับมาดูกันนะครับว่ามี อะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็พาทุกท่านนะครับมาชมดูบรรยากาศ อันนี้ก็คือบรรยากาศ หน้ามอ.หาดใหญ่นะครับซึ่งก็มี คนเยอะมากเลยนะครับที่มาเที่ยวในงานนี้นะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน พรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาวันนี้2วันนะครับที่ผมมาแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาชมบรรยากาศแล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามไปชมด้วยกันเลยนะครับ ครับนี่คือ บรรยากาศหน้ามอ.นะครับ ก็ต้องค่อยๆเดินนะครับ โหดูนะครับด้านหน้านะครับคนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็จะมีคนเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นเวลา ที่เขาเลิกงานนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ซุ้มต้นไม้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจอยู่นะครับเป็น ไม้ขุดไม้เป็นไม้ล้อมนะฮะ ไม้ขุดล้อมนะครับ ซึ่งจะมีเยอะมากเลยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สงสัยซุ้มนี้นะครับผมต้องถ่ายเป็นการเฉพาะนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะถ่ายรวมๆก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมี สายพันธุ์ของต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ จะ แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จัก กับสายพันธุ์ไม้นะครับ ซึ่งบางต้นก็ อาจจะไม่เคยเห็นเรายังไม่เคยเห็นบางต้นก็อาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะครับ ดูนะครับมีต้นทุเรียน
หาต้นอะไรถามได้เลยครับหมอนทอง100 เดียวพี่
ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้เลยเชิญเลยพี่
ดูนะครับมี
แดงดู
ทุเรียนแดงอินโดนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
200พี่แดงดู
200
เอาเยอะลดได้พี่
ครับ เจ้าของร้านบอกว่าถ้า
หาต้นอะไรถามได้นะครับไว้ดูก่อน
สั่งซื้อเยอะเนี่ย ลดได้นะครับ ครับต่อไปนะครับจะมีซุ้ม บอนไซด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับ นี่นะครับ บอนไซสวยมากเลยนะครับ
เราได้ตามเฟซบุ๊กต้นไม้งามค่ะ
เฟซบุ๊กต้นไม้งามนะครับ
เพจต้นไม้งาม
เพจต้นไม้งามครับผมถ้าใครสนใจก็
ต้นไม้งามจะมีรูปไอ้เนี่ยยืนอยู่
มีรูปอยู่ ฮะไหนพี่
รูปพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
รูปหน้าปกโปรไฟล์จะเป็นรูปต้นไม้
รูปหน้าโปรไฟล์นะครับเป็น ไม้ชนิดนี้นะครับ ต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นอะไรพี่
ต้นเบญจมาศเงินค่ะ
เบญจมาศเงินโอเคนะครับ โอ้แปลกตานะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับ นี่นะครับส่วนมากจะเป็น ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นขนาดจิ๋วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ่ายตรงนี้ก่อน
เลือกได้นะคะ
นะครับอันนี้เป็น
ตามเบอร์โทรนี้ก็ได
อ๋อนี่นะครับเบอร์โทรนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับสนใจก็สามารถ โทรได้ตามนี้เลยนะครับ ต้นไม้งามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมดูคร่าวๆนะครับ ต้นด้านหน้านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นแก้วแคระหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ต้นแก้วแคระหรือเปล่า แก้วแคระใช่ไหม นะครับแก้วแคระแล้วก็มีนกเยอะมากเลยนะครับ นะครับ เป็นทรงพุ่ม ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นเชอรี่แคระนะครับดูดอกของมัน นี่นะครับดอกของมันสวยมากแล้วก็ ถ้าเป็นผลของมันเนี่ยมีลักษณะสีแดงเวลามันออกผลเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับสำหรับ ต้นเชอรี่แคระนะครับ แล้วก็ผลของมันเนี่ยกินได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ โอเคนะครับชมกันเพลินๆเลยนะครับ ต้นหมากเมเปิลนะครับ เนี่ยหมากเมเปิล ใบของมันนะครับจะคล้ายๆใบต้น กอชอนะครับเนี่ย เข้าใจนะต้นกอชอใบของมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ทำบอนไซแล้วสวยเลยนะครับสำหรับต้น หมากเมเปิลนะครับ
ต้นเล็กกันกี่บาท 150 150 100เดียว
นะครับที่เห็นด้านหน้านะครับเป็นสวนเลื้อยนะครับ มี หลายทรงด้วยกันนะครับ ทรงนี้ก็สวยนะครับทรงคนคู่นะครับ สวยนะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นต้นเกรนหน้าไต้หวันนะครับ เป็นทรงธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ มันออกเป็นแนวศิลปะ
ต้นนี้ก็สวยนะคะ
ได้เป็นอย่างดีนะ แม่ค้าบอกว่าต้นนี้ก็สวย
ขอชื่อต้นเบญจมาศเงินค่ะตอนนี้เหลือราคาต้นละแค่100 เดียวค่ะ
ต้นละแค่100 เดียวนะครับ ถูกมากนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นงาน เกษตรแฟร์นะครับแม่ค้าก็จะมีโปรโมชั่
ใช่ค่ะ
นที่ หลากหลายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาที่มันถูกกว่านะครับ
วันนี้จะเซลล์ของแล้ว
เดี๋ยวผมจะถ่ายแถวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเป็นตอนที่1นะครับแล้วก็ตอนที่2เนี่ยผมจะถ่าย ต้นที่อยู่ด้านในต่อไปนะครับ ก็ ให้ชมคลิปนี้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปดูในอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเรื่อยๆ นะครับ ต้นนี้คือ เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว ต้น ดอกของมันจะเป็นสีชมพูสีม่วงๆนะครับ จำได้แล้วต้นลินซามนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น ต้นเชอรี่แคระนะครับ คือส่วนมากนะครับทุกต้นก็จะมีทรงของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วก็ ไปทำการดัดกันอีกทีเพื่อความให้มันมีความสวยงามมากขึ้นก็ย่อมทำได้นะครับ แต่สำหรับที่ใครยัง เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็แค่ทดกิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ในการดัดกันต่อไปนะครับเพราะว่าต้นที่เจ๊เขาขายอยู่นะครับก็จะมี รูปทรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับต้น ช้อนเงินช้อนทองขนาดเล็กนะครับ ลินซามนะครับลินซาม แล้วก็ต้นเนี้ยต้นอะไรนะ นี่ดอกของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ จำได้แล้วนะฮะชาปัตตาเวียนะครับชาปัตตาเวีย ดอกของมันจะมีลักษณะสวยงามมากกว่า สำหรับผมนะมากกว่าชาฮกเกี้ยนนะครับ ครับต้นเบญจมาศเงินนะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มFacebook เนี่ยผมไม่ค่อยได้เห็นที่เพื่อนๆ สร้างต้นเบญจมาศเงินไว้ทำบอนไซนะครับเนื่องจากว่า มันอาจจะเป็นไม้นอกนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีในป่าธรรมชาติบ้านเรานะครับก็เลย ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ นะครับอันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับก็ ทรงสวยหน่อยนะครับ ราคานะครับ 2,500 บาท
บอนไซครับบอนไซ ไปดูได้ครับพี่ มีมากมายให้เลือกหลายอย่างนะพี่ไปดูได้ครับ นี่ไงล่ะเจ้าเท่าไหร่
แล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมนะครับไว้ตกแต่งบอนไซนะครับ ไว้ตกแต่งเป็น เครื่องประดับ ไว้ประดับบอนไซนะครับสภาพแวดล้อมเรียกว่าอะไรนะ ไว้ประดับ ในกระถางบอนไซ เพื่อให้บอนไซเนี่ยมี ความสวยงาม มากขึ้นนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์ เล็กๆน้อยๆนะครับไว้ประดับกันนะครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับราคานะครับ นี่นะครับตัวละ10 บาทนะครับ6ตัว6ตัว50 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะครับสามารถที่จะ ซื้อไว้ประดับบอนไซได้นะครับ ครับเดี๋ยวดูเบอร์โทรอีกครั้งนะครับนี่ฮะ ต้นไม้งามนะครับ 0846341390 นะครับ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาทุกท่านไปชมต้นที่อยู่ด้านในกันนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ